และยังอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะกับโฟนนันประภัสเฉลิมสินหิรัญในช่วงโลกสีเขียวค่ะคุณผู้ฟังคะเราคุยกับสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยในเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมกันในหลายๆมิตินะคะมีโครงการหลายๆโครงการที่เราหยิบยกมาพูดกันเรื่องของฉลากสีเขียวเรื่องของขยะเรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียนอู้คุยกันเยอะแยะมากมายแต่มันจะเกิดขึ้นได้อย่างยั่งยืนมันต้องช่วยกันทั้งเราเราท่านท่านนะคะไม่ใช่แค่โครงการของภาครัฐหรือว่าโครงการของใครคนใดคนหนึ่งที่จะทำได้เพราะฉะนั้นเรามาร่วมสร้างสังคมที่ยั่งยืนกับโครงการชุมชนลดเปลี่ยนโลกกันน่าจะเป็นเรื่องดีแต่ว่าโครงการนี้จริงๆแล้วมันมีชื่อแล้วก็มีเจ้าของแล้วก็เคยทำมาแล้วในปีที่แล้วเรื่องราวของโครงการนี้เป็นอย่างไรวันนี้เราจะคุยกับเจ้าหน้าที่โครงการอาวุโสของสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยคุณกมลจรัสไวยวิทยาอยู่กับเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแหมเราเราช่วยกันเปลี่ยนโลกกันคนละนิดคนละหน่อยหลายๆโครงการนะโครงการนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งชื่อว่าชุมชนลดเปลี่ยนโลกแต่ต้องขยายความค่ะลดอะไรเปลี่ยนโลกอะไรมันเป็นโครงการอะไรยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยโครงการชุมชนลดเปลี่ยนโลกนะคะเอ่อเกิดขึ้นจากสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยนะคะ ร่วมกับอีกสองหน่วยงานก็คือบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด แล้วก็สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์ แล้วก็เทคโนโลยีแห่งชาตินะคะ หรือสวทชนะคะ เราก็เห็นความสำคัญของชุมชนนะคะ แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ในการร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ ซึ่งเราก็ได้ทำจัดไอ้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะ อ่าซึ่งเป็นโครงการใหญ่เนี่ยก็คือลดเปลี่ยนโลกกับโตโยต้านะคะ ซึ่งภายใต้โครงการนี้อ่าก็จะมีโครงการชุมชนลดเปลี่ยนโลก แล้วก็นวัตกรรมเยาวชนลดเปลี่ยนโลกนะคะ ซึ่งทางสถาบันวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงนะคะ เราก็จะมาพูดถึงโครงการชุมชนลดเปลี่ยนโลกนะคะ ก็คือเราอ่ะจะมุ่งที่จะส่งเสริมให้ ให้ชุมชนนะคะตระหนักถึงปัญหาภาวะโลกร้อนนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นะคะ ที่ทุกวันนี้มันร้อนขึ้นนะคะ แล้วก็สนับสนุนให้เกิดความร่วมมือระหว่างชุมชนนะคะ แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ในการดำเนินงานจัดการด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ ที่สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ตัวเองนะคะก็แล้วก็พร้อมๆไปกับการสร้างมูลค่าด้วยการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือบริการของชุมชนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อช่วยแก้ปัญหานะคะอาจบางครั้งก็อาจจะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสในการสร้างเสริมอาชีพได้ด้วยนะคะ ด้วยการ โครงการนี้นะคะก็จะจัดขึ้นในรูปแบบของการประกวดชุมชนค่ะที่สามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและเพิ่มการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะเพื่อลดภาวะโลกร้อนนะคะ สู่การเป็นชุมชนที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอนอย่างยั่งยืนค่ะ แล้วก็เพื่อพัฒนาต่อยอดไปเป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนต้นแบบให้กับชุมชนใกล้เคียงหรือผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้ต่อไปได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
โดยที่ วัตถุประสงค์ของโครงการนะคะก็คือส่งเสริมให้และก็สนับสนุนให้ชุมชนและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ร่วมกันสร้างสรรค์กิจกรรมที่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วก็เพิ่มการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะตามบริบทของพื้นที่ค่ะ แล้วก็มุ่งสู่ให้การสร้างเครือสังคมเครือข่ายค่ะที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอนนะคะ แล้วก็เพิ่มศักยภาพของความศักยภาพของชุมชนนะคะให้ชุมชนสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ได้ค่ะต้นแบบแหล่งเรียนรู้ต้นแบบนะคะในการขับเคลื่อนกิจกรรมทางด้านสิ่งแวดล้อมค่ะก็ไปพร้อมๆกับการพัฒนาสังคมแล้วก็เศรษฐกิจของชุมชนไปด้วยนะคะ
อืมค่ะพอพอเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าตอนตอนที่จะเกิดโครงการนี้เป็นปีแรกนะเพราะว่าปีนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สองนะคะปีแรกเนี่ยเป็นยังไงอะคะ
ค่ะ ปีแรกเราจริงๆเนี่ยเรา ผลของปีแรกนะคะเราได้แหล่งเรียนรู้ แม่ปามสามฮักลดเปลี่ยนโลกนะคะซึ่ง เป็นของผลงานของชุมชนบ้านแม่ปามนะคะ และเทศบาลร่วมกับเทศบาลตำบลปิงโค้งนะคะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งเป็นชุมชนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศของโครงการ ปีที่หนึ่งนะคะซึ่งตอนนั้นจะเป็นก่อนช่วงก่อนโควิดนะคะจะเป็นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง หกสิบสาม นะคะซึ่งรางวัลที่หนึ่งของเราตอนนั้นก็ได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วก็พร้อมเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทแล้วก็ ส่งเสริมให้เราก็ส่งไปส่งเสริม ให้ชุมชนนะคะพัฒนาต่อยอดเป็นแหล่งเรียนรู้ต้นแบบในการขับเคลื่อนกิจกรรมลดการปล่อยมลพิษนะคะสู่การลดภาวะโลกร้อนอย่างเป็นรูปธรรมนะคะรวมทั้งก็จะได้รับการต่อต่อยอดนะคะองค์ความรู้แล้วก็เพื่อพัฒนาศักยภาพแล้วก็ความยั่งยืนต่อไปค่ะก็ตอนนี้ทางชุมชนก็ยินดีให้ หน่วยงานหรือว่าชุมชนใกล้เคียงเข้าไปศึกษาดูงานได้นะคะ
ค่ะเนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีที่สองนะคะในในส่วนงานของสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยเนี่ยมีมีส่วนในการทำโครงการนี้ในในแง่มุมไหนบ้างคะ
ค่ะ อ๋อจริงๆเนี่ยโครงการชุมชนลดเปลี่ยนโลกเนี่ยเป็นทำเป็นปีที่สองเนาะแต่จริงๆเนี่ยพัฒเริ่มแรกเริ่มเดิมทีนะคะโครงการเราเริ่มพัฒนามาจาก ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พัฒนาโครงการเริ่มแรกเนี่ยเราพัฒนามากับบริษัทโตโยต้านะคะซึ่งตอนนั้นตอนเดิมเนี่ยมีชื่อว่าโครงการลดเมืองร้อนด้วยมือเราค่ะ ก็ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมาย ต่อมาเนี่ยเราก็ได้เพิ่มกลุ่มเป้าหมายในพอเปลี่ยนมาเป็นโครงการ ชุมชนลดเปลี่ยนโลกนะคะแล้วก็ลดเปลี่ยนโลกกับโตโยต้าเนี่ยเราก็ได้เพิ่มเป้า เป้าหมายนะคะเป็นกลุ่มเยาวชน ซึ่งเราเห็นความสำคัญของการพัฒนานวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ด้วยนะคะเราก็เลยเชิญกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเยาวชนนะคะซึ่ง เป็นหน่วยงานเราก็เชิญหน่วยงานสำคัญของประเทศคือสำนักพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเทคโนโลยีแห่งชาติมาร่วมเป็นพันธมิตรดำเนินโครงการร่วมกันขึ้นมานะคะ ก็จึงเป็นโครงการลดเปลี่ยนโลกกับโตโยต้าซึ่งมีสองโครงการย่อยอยู่ด้วยอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ส่วนสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยเนี่ยเราก็จะมีบท ดูแลรับผิดชอบในส่วนของการจัดการสิ่งแวดล้อมแบบองค์รวมตามบริบทของพื้นที่นะคะของของชุมชนนะคะร่วมกับท้องถิ่นนะคะซึ่งเราคิดว่าชุมชนและหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ระดับครัวเรือนของเรานะคะเชื่อมโยงไปทั้งเครือข่ายทางสังคมในการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนค่ะ
ปีนี้ซึ่งเป็นปีที่สองเนี่ยคอนเซปต์เนี่ยต่างจากปีแรกไหมคะ
เนื่องจากปีนี้เป็นปีที่สองนะคะเราก็จะมีคอนเซปต์มุ่งสู่สร้างการสร้างสังคมที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอนอย่างยั่งยืนนะคะ ก็เราจะมุ่งการการส่งเสริมการจัดการสิ่งแวดล้อมค่ะเชื่อมโยงไปทางด้านเศรษฐกิจและสังคมนะคะเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วก็การตั้งรับปรับตัวของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะซึ่งชุมชนเนี่ยเป็นหน่วยงานพื้นฐานของสังคมแล้วก็เป็นกำลังสำคัญที่ช่วยที่จะช่วยการ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่ะจากการ จากกิจกรรมในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็เพิ่มศักยภาพในการดูดกลับหรือดูดกลับหรือกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะเช่นการปลูกต้นไม้การดูแลผืนป่าในพื้นที่นะคะ แล้วก็อาจจะยังสามารถ รวมถึงการสร้างมูลค่าและพัฒนาเศรษฐกิจของท้องถิ่นด้วยการอาจจะพัฒนาผลิตภัณฑ์จาก ของเหลือใช้หรือบริการของชุมชนนะคะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะเราก็ เพื่อมุ่งสู่การสร้างสังคมนะคะที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอนอย่างยั่งยืนค่ะแล้วก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของตามเป้าหมายของประเทศของเราด้วยนะคะ
ค่ะ รายละเอียดของโครงการนี้ถ้าสมมุติว่าบอกว่าปีที่สองเนี่ยน่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม อย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้พูดถึงเรื่องว่าเราจะมุ่งสร้างสังคมที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอนอย่างยั่งยืน อยากให้อธิบายตรงนี้สักนิดนึงอะค่ะว่า
ค่ะ
เอ๊ะทำยังไงล่ะคะ
เอ่อเอ่อบางคนจะสงสัยนะคะ เรื่องความเป็นกลางทางคาร์บอนเนาะจริงๆเนี่ยกิจกรรมถ้าจะอธิบายให้ง่ายๆของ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 เรานะคะ ก็คือว่า กิจกรรมของมนุษย์เราเนี่ยมันจะสร้างการอ่ามันจะสร้างก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าการเขาเรียกว่าการปล่อยก๊าซคาร์บอนในในในกิจกรรมของชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่นเราเดินทางไปทำงานเนี่ยเราใช้รถนะคะ มันก็จะมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา เราเปิดไฟเราอาบน้ำพวกนี้มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซเรือนกระจกนะคะตอนนี้เนื่องจากว่าตอนนี้ภาวะโลกร้อนมันมากขึ้นนะคะเเราเห็นได้ชัดจากว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ที่ตอนนี้ก็เดี๋ยว ร้อนก็ร้อนมากนะคะ หรือเวลาฝนตกก็เกิดน้ำท่วมฉับพลันหรือว่าเกิดน้ำท่วมอย่างรุนแรงจากที่เราเห็นในหลายๆประเทศนะคะ หรือเกิดขึ้นความร้อนอย่างเงี้ยนะคะเอ่อมันจริงๆมันก็เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์นั่นเองนะคะที่ที่เราปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกไปแต่นี้พอเรามีเป้าหมายว่าการสร้าง ความเป็นกลางของการปล่อยเนี่ยก็คือการ การความเป็นกลางเนี่ยก็คือการลักษณะที่เขาบอกว่าเราปล่อยเท่าไหร่เนี่ยเราจะต้องลดหรือเราดูดกลับเท่าเท่ากันค่ะหมายถึงว่าเขาเรียกความเป็นกลางทางคาร์บอนนะคะอย่างสมมติว่าถ้าเกิดเราเราปล่อยไปหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมคาร์บอนเนี่ยเราจะกิจกรรมนั้นอ่ะเราจะสามารถลดได้ไหมลดสักห้าสิบ อ่าก๊าซคาร์บอนไดจากที่เคยปล่อยหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยเราลดลงจากเราอาจจะเช่นจากที่เราใช้รถ เอ่อเขาเรียกขับรถยนต์ไปทำงานเราเปลี่ยนมาเป็นใช้จักรยานได้ไหมหรือเราเดินไปทำงานได้ไหมอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นเรียกว่าเป็นการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วเราอาจจะปลูกเพิ่มอีกสักร้อยหนึ่งปลูกต้นไม้นะคะเพื่อให้มากลับมาดูดกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราเคยปล่อยไปหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยสักร้อยหนึ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งให้มันเท่ากันค่ะเขาเรียกว่าความเป็นการความเป็นกลางทางคาร์บอนค่ะ
จะว่าไปนะคะ โครงการชุมชนลดเปลี่ยนโลกถือเป็นจุดเริ่มต้นจากชุมชน และก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เขาก็มีมีความมุ่งมั่นเนาะที่จะทำงานด้านสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นในฐานะที่สถาบันสิ่งแวดล้อมไทยซึ่งถือว่าเป็นสถาบันด้านวิชาการแล้วก็บทบาทก็โดยตรงเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ มองว่าโครงการนี้ มีส่วนสำคัญในการที่จะสร้างสังคม ให้ให้ปลอดจากหรือว่าเป็นกลางทางคาร์บอนอย่างที่อธิบายเมื่อสักครู่เนี้ยอย่างไรคะ
สถาบันสิ่งแวดล้อมไทยนะคะก็จะดูแลในการส่วนรับผิดชอบของการจัดการสิ่งแวดล้อมแบบองค์รวมนะคะตามบริบทของพื้นที่นะคะชุมชนแล้วก็ท้องถิ่นเนี่ยเป็นหน่วยพื้นฐานนะคะ ที่สำคัญค่ะในการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมนะคะตั้งแต่ครัวเรือนไปจนเครือข่ายของสิ่งแวดล้อม เอ่อเชื่อมโยงนะคะเป็นเครือข่ายทางสังคมนะคะเพื่อในการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนค่ะ
ค่ะ คือโครงการนี้เราเปิดโอกาสให้คนเข้ามาเข้าร่วมถูกไหมคะ แล้วก็สามารถที่จะสมัครได้
ใช่
เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาเข้าร่วมในโครงการเนี่ย คุณสมบัติจะต้องเป็นยังไง แล้วก็เขาจะต้อง รู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของโครงการมากน้อยแค่ไหน แล้วก็รวมไปถึงสมัครอย่างไรด้วย ขอรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของคนภายนอกที่อยากจะเข้ามาอยู่ในโครงการนี้ค่ะ
ได้ค่ะกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะเป็นชุมชนร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะก็ที่ดูแลรับผิดชอบในพื้นที่นะคะจากทั่วประเทศไทยเลยซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็จะเป็นทั้งอาจจะเป็นทั้งอบต.ก็ได้หรือจะเป็น เทศบาลตำบลเทศบาลเทศบาลนครเทศบาลเมืองได้หมดนะคะก็ทำการคัดเลือกชุมชนที่อยู่ในความรับผิดชอบจำนวนหนึ่งชุมชนนะคะก็ เชิญมาเข้าร่วมมาสมัครได้เหมือนกันนะคะหรือตัวตัว ผู้นำชุมชนหรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มชุมชนในพื้นที่นะคะรวมตัวกันเองนะคะก็มาสมัครแต่ก็อยากให้เชิญชวนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของพื้นที่ตนเองอะค่ะเข้ามาร่วมรับรู้ด้วยนะคะก็เพราะเราอยากจริงๆแล้วโครงการเราอยากเห็นความร่วมมือนะคะทั้งชุมชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเพื่อเพื่อมาร่วมกันพัฒนาบ้านเมืองของเราให้เป็นเครือข่ายที่เข้มแข็งนะคะ ตอนนี้พอดีพอจับมือกันมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถ สามารถมา ดาวน์โหลดไปสมัครนะคะได้ที่ Facebook นะคะรถเปลี่ยนโลกกับโตโยต้าก็ได้นะคะหรือเข้าเว็บไซต์ก็ได้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท รถเปลี่ยนโลกโปรเจกต์ ดอท คอม นะคะก็หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้นะคะที่ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สาม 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 นะคะต่อห้าสี่สองนะคะ ซึ่งขั้นตอนการรับสมัครนะคะก็เราจะ เราจะแบ่งออกเป็นสามส่วนนะคะก็คือเอ่อจะเราจะมีเขาเรียกว่าเราจะมีการคัดเลือกสามขั้นตอนนะคะขั้นแรกจากใบสมัครนะคะซึ่งเราจะคัดเลือกจากใบสมัครเนี่ยขึ้นมาสิบหกแห่งนะคะ เอ่อพอหลังจากพอคัดเลือกขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะมีการอบรมแล้วก็เสริมเอ่อเขาเรียกว่าส่งเสริมความรู้ให้นะคะ แล้วก็เพื่อมีการปรับแนวทางการดำเนินงานของชุมชนแล้วก็ เอ่ออบทที่เข้าร่วมเนี่ยให้ตรงกับคอนเซ็ปต์ของโครงการนะคะ ขั้นตอนที่สองเนี่ยเราก็จะคัดเราจะคัดรอบที่สองอีกทีนะคะให้เหลือแปดแห่งนะคะซึ่งแปดแห่งนี้จะได้รับงบประมาณสนับสนุนการดำเนินงานในพื้นที่ด้วยนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะแบ่งคะแนนออกเป็นสามส่วนก็คือเราจะมีการติดตามประเมินในพื้นที่นะคะเพื่อให้เห็นหลักฐานว่าท่านทำจริงนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ เราจะพอหลังจากที่เราประเมินติดตามในพื้นที่แล้วเราจะขึ้นมาเชิญขึ้นมาจัดนิทรรศการแสดงผลงานนะคะแล้วก็นำผลแล้วก็ให้นำเสนอผลงานต่อหน้าคณะกรรมการตัดสินนะคะซึ่งรางวัลเนี่ยก็จะมีรางวัลที่หนึ่งนะคะ จะเป็นเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัลนะคะแล้วก็ได้ทัศนศึกษาดูงานที่ด้านสิ่งแวดล้อมนะคะที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งแล้วรางวัลที่สองเนี่ยคือเงินรางวัล สามหมื่น บาทพร้อมโล่รางวัลค่ะ ส่วนรางวัลที่สามเนี่ยคือเงินรางวัล สองหมื่น บาทพร้อมโล่รางวัลนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อันนี้รับสมัครได้ถึงเมื่อไหร่ยังไงคะ
รับสมัครได้ถึงวันที่ตั้งแต่วันนี้นะคะถึงจริงๆเนี่ยเราเปิดรับสมัครตั้งแต่เดือนตั้งแต่เมษาพฤษภามาแล้วนะคะก็จนถึงวันที่สิบสี่มิถุนายนนะคะส่งใบสมัครมาพร้อมได้ที่ที่อีเมลนะคะ หรือที่ที่โครงการที่แจ้งไว้ในใบสมัครนะคะ
อืมค่ะ ถ้าสมมุติว่าเอ่อฟังแล้วไม่ทันสามารถเข้าไปติดตามในเว็บไซต์ของสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะหรือ Facebook รถเปลี่ยนโลกกับโตโยต้าก็ได้นะคะ
อ๋อค่ะ
พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลย
ค่ะ อันนี้ก็จะง่ายในการที่จะค้นหาข้อมูลกันเพิ่มเติมนะคะ วันนี้ก็ได้สาระความรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของการร่วมสร้างสังคมที่ยั่งยืนกับโครงการชุมชนลดเปลี่ยนโลก ถือว่าจัดไว้เป็นปีที่สองแล้ว ยังไงยังไงใครที่สนใจอย่าลืมนะคะ มาเข้าร่วมโครงการกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ เจ้าหน้าที่โครงการอาวุโสของสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย คุณกมลจรัสไวยวิทยานะคะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับชุมชนนะคะที่มีจิตใจรักสิ่งแวดล้อมนะคะยังยังรับสมัครอยู่นะคะ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะ
มาร่วมสร้างสร้าง
เชิญนะคะเชิญเชิญมาร่วมกัน
สร้างสังคมของเรากัน
ถ้าสมมติว่าใครที่รู้สึกว่าเราเราเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะช่วยเปลี่ยนโลกได้ก็เข้ามาถามรายละเอียดกันได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพักกันก่อนนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ฟังคะ